มาใหม่ค่ะ มาใหม่ค่ะ มาจิบกาแฟใหม่นะคะ ชมบรรยากาศแสงรับแสงตะวันขึ้นนะคะ กาแฟเอสพลัส โอ้ยบรรยากาศตอนเช้า นั่งจิบกาแฟชมตะวันนะคะ ชมแสงรับแสงวันใหม่ บรรยากาศบ้านนอกบ้านนานะคะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วกดทักทาย คอมเมนต์ทักทายได้นะคะ กดหัวใจรัวๆให้ด้วยนะคะ มาจิบกาแฟรับ มาชมแสงรับแสงวันใหม่กันนะคะเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ หนาวจนหน้าแดงหมดเลยค่ะ <laughs> มาจิบกาแฟกันค่ะ อากาศหนาวค่ะวันนี้ เมื่อวานหนาวตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ อากาศเย็นๆ ตอนนี้ที่บ้านอากาศดีมากค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนาข้างๆบ้านนะคะ ดูบรรยากาศ รับแสงตะวันวันใหม่ หนาวจนหน้าแดงหมดค่ะ เดี๋ยวขวัญจิบกาแฟแก้วนี้หมดแล้วขวัญจะไปแล้วนะคะ ขวัญมาทักทายเพื่อนๆค่ะ อย่าลืมนะคะ กาแฟเอสพัทนะคะ ช่วยเผาผลาญไขมัน แล้วก็ช่วยระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจ ทักแชทมาได้นะคะ ตื่นเช้ามาจะได้ระบบขับถ่ายดีทุกวันนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันไลฟ์หน้านะคะ